เรื่องจะจบยังไงก็ยังไม่รู้ ปวดหัวใจทำได้แค่ตัว ไม่กล้าเผยให้รู้เรื่องความใน อยากจะบอกว่ารักทั้งหมดหัวใจ ไม่รู้ได้แต่เดิมอย่างไร ทั้งที่เราก็ใกล้กันอยู่ทุกวัน ไม่ควรคู่กัน และเธอนั้นไม่เคยจะมองมามันเป็นปัญหาที่จะทำให้เธอมีใจ บอกฉันสักคำต้องทำยังไงจะใช้อะไรดลใจจะดี คาถาหรือเวทมนต์ฉันก็ไม่มีฉัน ทำไม่ได้ ยิ่งรักยิ่งรอยิ่งทรมานยิ่งนานมันยิ่งมากมายอยากจบความเดียวดาย ด้วยการได้ความรักจากเธอ ได้แต่เก็บความในที่ใจอาภัพ กลัวฉันกลัวเธอไม่เข้าใจ มันก็เลยต้องซ่อนไปอย่างนี้ เธอก็เลยไม่เคยเอะใจสักที ว่าคนใกล้ตัวคนเดิมคนนี้ มาพูดใจให้เธอไปหมด ทั้งใจ เพราะไม่ควรคู่กัน และเธอนั้นไม่เคยจะมองมามันยังเป็นปัญหาที่จะทำให้เธอมีใจ บอกฉันสักคำต้องทำยังไงจะใช้อะไรดลใจจะดีคาถาหรือเวทมนต์ฉันก็ไม่มีฉัน ทำไม่ได้ ยิ่งรักยิ่งรอยิ่งทรมานยิ่งนานมันยิ่งมากมายอยากจบความเดียวดาย ด้วยการได้ความรักจากเธอ ฮ่า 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 No.
บอกฉันสักคำต้องทำยังไงจะใช้อะไรโดนใจจะดีคาถาหรือเวทมนต์ฉันก็ไม่มีฉันทำไม่ได้ ยิ่งรักยิ่งรอยิ่งทรมานยิ่งนานมันยิ่งมากมายอยากจบความเดียวดาย ด้วยการได้ความรัก จากเธอ